ว่าไหมเนี่ยว่าเดี๋ยวนี้มันแยกไม่ออกนะว่าเรื่องจริงกับในละครอ่ะ
คุณจะแยกอะไรคุณจะแยกอะไร
ก็ดูสิล่าสุดอ่ะเห็นคุณต๊อปไหมล่ะต๊อปกับปีใหม่ไม่รู้เขาจะสวีทไปถึงไหนจูบมันจวบจะจวบ
ก็คนเขารักกันเขาต้องแสดงออกสิว่าเขารักกัน
เหตุผลเนี่ยก็มาจากนี่แหละ
เกินไปหรือเปล่า
พฤติกรรมที่มันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วละครทีวีก็ปล้ำกันตลอดทุกวันทุกคืนให้เห็น
อ้าวก็เพื่อเป็นแบบอรรถรสไงพี่วิกเตอร์เขาก็ต้อง
อืม
ไม่ใช่
เพื่อความสมจริงสมจังในการแสดงเขาก็ต้องมีการจูบกันกอดกันเป็นการแสดงออกว่า
เราไม่รู้หรือว่าเด็กเล็กเด็กแดงเขาดูกันตลอด
ไม่ใช่แสดงออกว่าเขารักกันจริงๆไงพี่
อืม
ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองก็ดูละครน้ำเน่าเหล่านี้
อ้าว เดี๋ยวนี้ละครเขามีเรตติ้งแล้วถ้าเกิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดคุณก็ไม่ต้องดูสิ
ใครบอกว่าละครมีเรตติ้งแล้วเด็กดูไม่ได้ก็ก็เปิดคลิกคลิกคลิกกัน
อ้าว เขาก็บอกไว้แล้วเนี่ยอายุสิบ
เดี๋ยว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 หยุดก่อนหยุดก่อน
พ่อแม่ไม่ไม่ต้องมาห้ามไม่ต้องมา
ไม่ใช่พี่นัน
โอ๊ยตายตาย
ห้าม
ไม่อายุสิบแปดเขาห้ามดูคุณก็อย่าดูเด็กพ่อแม่ผู้ปกครองมีป่ะก็คุณก็ต้องสั่งสอนลูก
ตาย เดี๋ยว ขึ้น
ก็เพราะผู้
ขึ้นเลท
คุณ
ปกครองมันไม่ได้นั่งอยู่ดูนั่งดูอยู่ด้วยไงเด็กก็เลยคลิกเอาตามใจ
ขึ้นเลทตรงไหน
อ้าวไม่ใช่ก็ผู้ปกครองคุณก็
ชอบแล้วเด็กก็ไม่คลิกเปลี่ยนไปเลย
ก็บอกลูก
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ดูเราต่อไป
บอกเต้าคุณไปสิ
ขอ
เลยละครน้ำเน่า
ว่าคุณควรจะดูหรือไม่ดู
ขอเบรกแป๊บนึงฟังไม่ทันเอาเอาขอขอคุณวิกเตอร์ก่อนทำไม
ทำไม ไม่ใช่ก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เด็กเนี่ยมันมีเสรีภาพเหลือเกินที่จะกดดูแล้ว
อืม
อ่า
ก็จริงๆละครน้ำเน่าช่วง prime time นะเด็กมันยังไม่นอนหรอก
เอาคุณแป๋วบ้างคุณแป๋ววันนี้ขอเป็นกรรมการวันหนึ่ง
ไม่ใช่สองทุ่มครึ่งคนจะแบบว่ามันดึกแล้วเด็กก็ควรจะนอนเข้าห้องนอนไปแล้วได้แล้วเด็ก
เด็กอะไรเด็กอะไร
อ้าวเด็กอายุเท่าไหร่แต่มัน
เด็กห้าขวบก็นอนไปเถอะ
อ้าว
เด็กสิบขวบนะมันไม่นอนหรอก
อ้าวละครเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้จูบแบบว่าโอ้โหจูบหรืออะไร
เออ
โอ้โหใครบอกล่าสุดผมเพิ่งเห็นน่ะฝนตก
แบบให้เห็นแบบมากมาย เขาบางทีเขาก็แบบว่า
เสื้อเปียกเสื้อผ้า
ใช้มุมมุมกล้องบ้างแต่ว่าบังเอิญมันเหมือนมากไงเหมือนจริงมาก
เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยเดี๋ยวนี้ให้เห็นเนื้อเห็นหนังเลยอ่ะเห็นไหม
แต่ก็มีมีมีมุมกล้องมากก็สมจริงสมจังไงเพื่อให้ละคร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้นิดนึงว่าตกลงคุณต๊อบกับปีใหม่นี่เขาเล่นละครหรือเรื่องจริง
เรื่องจริงตอนนี้เรื่องจริงแต่อนาคตเนี่ยไม่รู้
อ๋อ อ๋ออาจจะเป็นละคร
ว่าจะยืดหรือเปล่าอาจจะเป็นละครก็ได้เราเห็น
อ๋อแต่
แต่ว่า
แต่จะพูดถึงละคร
แต่แต่คุณวิกเตอร์ไม่เห็นด้วยเลยนี่
ไม่ใช่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยใครก็ดูได้ใช่ไหมแต่ว่าละครเหล่านี้เนี่ยมันนำเสนอเรื่องนี้ทุกวันทุกวัน
แล้วไม่ดีเหรอแล้วไม่ดีตรงไหนเหรอ
ใช่ไหมมันก็นำไปสู่เนี่ยไงก็นำไปสู่ท้องก่อนแต่งไง
อ่ะไม่เกี่ยวพี่คน
อ้าวทำไม
อ๋อ
คนเรามันจะท้องก่อนแต่งไม่เกี่ยว
อ๋อ
เอาเด็กมันเกิดดูแล้วมันก็ยั่วยุไง
กับดูละครเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตน่ะอินเทอร์เน็ตมันมีแบบหุ้ยเว็บโป๊อะไรโป๊เยอะแยะมัน
เอาก็เด็กก็ดูไง
อ้าวเด็กดูอ้าวไม่เกี่ยวกับละครไงพี่
เกี่ยวสิเด็กก็ดูละคร
ละครน่ะเพื่อให้เราให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กก็เกิดพฤติกรรมเลียนแบบ
ไม่ใช่พี่วิกเตอร์
เดี๋ยว
ระวังลูกคุณจะเลียนแบบนะ
ให้ดู
โอ้โหลูกฉันแยกแยะได้ฉันสอนกับมือ
ไม่ใช่ก็คือ
เหรอเหรอ
เดี๋ยว
ให้มันมีรสชาติดูสนุกสนานไงคุณก็ต้องแบบ
เดี๋ยว ขอแป๊บนึงนะคะคุณแป๋วสีข้างยังอยู่ไหมคะ
แต่จะ ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่วิกสมัยก่อนน่ะกบสุวรรณันเล่นเลิฟซีนไม่ได้ก็ปาทิชชูนู่นนั่นอ่ะแล้วสรุปอ่ะเหมือนเหมือนแบบมีอะไรกันแล้วซึ่งแบบมันดูแล้วมันแบบแร่ลมอ่ะไม่มีความรู้สึกแบบว่าเออแบบ
อ๋อคุณแป๋วอยากได้
อ๋ออยากจะให้ปล้ำกันเห็นเห็น
ซาดิส
ไม่ใช่แต่ไม่ต้องถึงกับแบบอู้นัวเนียฟัดกันแบบให้เห็นอะไรขนาดนั้น
เลย อ๋อแต่ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะ
แต่มันก็มีบางเรื่องไงพี่บางเรื่องเขาก็แบบว่าโอ๊ยมันมีศิลปะไงให้ดูแบบว่าซาบซึ้งดูแล้วแบบเอ้ยอินแล้วแบบว่าเข้าใจได้ว่าแบบแต่บางทีจูบ
อืม
มันไม่สมัเหมือนอย่างนั้นไม่ต้องแล้วล่ะอย่างนั้นก็ตรงไปตรงมาแล้ว
ก็มี มันมีเหตุมีผลพี่วิกเตอร์ มันมีเหตุมีผลของมันว่าทำไมฉากนี้จะต้องมีเลิฟซีนขนาดนี้
ปกติผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับคุณระเบียบรัฐหรอกนะแต่วันนี้ผมขอเข้าข้าง
มันมีที่มัน
อ้าวคุณ
อ้าว
เขาระเบียบรัฐหน่อย
ระเบียบรัฐเหรอคะคุณเป็นคุณระเบียบรัฐหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะ อันนู้นเขาเป็นระเบียบรัฐค่ะแต่เป๋าเป๋าเห็นว่าเรื่องนี้
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นสาวเปรี้ยว
ไม่เดี๋ยวนี้ส สมัยนี้เห็นเขาบอกว่าอะไรบอกว่ามีภาพเลิฟซีนนิดนู่นนิดหน่อยแล้วก็จะหาว่าเด็กเยาวชนเอาเลียนแบบเนี่ยจริงๆแล้วสังคมจะเสื่อมถอยมันไม่ได้ดูละครแล้วเด็กมันทำตามหรอก
อ๋อ อ่ะสรุปว่าคุณแป๋ว
แต่ว่ามันก็เป็นจุดยั่วยุไงครับ
ไม่
คุณแป๋ว
ผมพูด
ก็เยอะๆ
คุณแป๋วคุณแป๋วอยาก
ถึงจุดยั่วยุ
อินอิน
ดูเลิฟซีนเยอะๆใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ก็แบบว่าดูแล้วมันก็แบบเออแบบแล้วเลิฟซีนมันน่ารักน่ารักก็มีความสุขไงพี่มันก็ดูแล้วมันก็มีอรรถรสแล้วก็ดูแบบดูมี
อืม แต่แต่คุณวิกเตอร์เหมือน
อ่ะเลิฟเลิฟเลิฟซีนเลิฟเลิฟซีนน่ารักก็คือว่าเดินจูงมือกัน
รสชาติ เมืองไทยพี่วิกเตอร์ละครไทยมันไม่เหมือนเมืองนอกหรอก ละครไทยมันก็ได้แค่แบบจูบกันอะไรกันแต่ว่ามันจะถอดถอดเสื้อมาแบบให้เห็นแบบ
เออเดี๋ยวนี้ก็มีแล้ว
เออเรื่องเรื่อง
หน้าองค์
นะ
อะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไรมั่ง
หน้าอกไม่มีให้เห็นแบบหน้าองค์หน้าอกมันไม่มีหรอกพี่มันแค่แบบเออจูบให้รู้ว่าแบบว่าสุดท้ายก็แบบลงเตียงไปก็เออแสดงว่าเป็นอันรู้กันว่าเออเสร็จสมอารมณ์หมายเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้อะประมาณนั้นไง
อืม
แล้วก็ส่งเสริมภาพ
พี่
อ๋อ
ลักษณ์อย่างนั้นน่ะสิ
แต่มันก็แบบ
เขาอยากอินเอาเข้าใจแล้วคุณคุณแป๋วอยากอินอืม
อยากอินมันมีเหตุมีผลมันมีที่มาที่ไปของฉากฉากนั้นว่ามันควรจะมีหรือไม่มีไงพี่
มันก็เลยท้องก่อนแต่งกันไง
อันนี้อันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริงเนี่ย
อ้าวมันไม่เกี่ยว
อ่าทั้งเรื่องจริงและเรื่องในจอมันก็เป็นอย่างนั้นหมดไง
ท้องก่อน ไม่เกี่ยวกับท้องก่อนแต่งพี่วิกเตอร์คนเราบอกว่าไม่ใช่ว่าดูละครแล้วจะต้องไปทำท้องก่อนแต่งพี่ดูละครมันก็แบบพี่วิกเตอร์หาว่าดูละครแล้วทำให้มีเด็กมีพฤติกรรมให้ไปท้องก่อนแต่งแล้วมันไม่ใช่นะพี่เดี๋ยวนี้เว็บโป๊อะไรโป๊ที่เป๋าบอกมันมีเยอะแยะที่จะทำ
อืม โอ้ยตาย
คือเด็ก
ยั่วยุ
แสดง
ทั้งเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงตอนวัยรุ่นเนี่ยนะมันยั่วยุได้ง่ายมากเลยเพราะว่าทุกคนมันพร้อมแล้วที่จะทำสิ่งนั้น
อืม โอ้ไม่ต้องเดี๋ยวนี้เด็กมันดูละครแล้วมันไปทำตามหรอกพี่มันไม่จริง
คือไม่ได้บอกว่าทำตามไงแต่ว่าพอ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 มันได้แบบว่าเออเห็นแล้วแบบว่าเออเนาะอย่างนี้ที่มันเก๋ว่ะมันเท่ว่ะมันก็มันก็เดินเลยไปเลย
ไม่ใช่
ตายแล้วฟังแล้วเดี๋ยวนะดูแดจังกึมแล้วติดแล้วก็ไม่ดูอะไรเลยโอ้โหนี่แป๋วนี่ทันสมัยมากเลยนะคุณวิกเตอร์
อ้าวก็แป๋วเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่แบบว่าดูอยากดู
เหรอ
เอานี่หาว่าผมเป็นคนรุ่นเก่าเหรอ
ที่มันแบบ ใช่หัวโบราณค่ำคืนไง
แล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่ก็คืออ้าวหัวโบราณก็ดีไงเออหัวดาบาไม่ดีตรงไหน
โอ้นี่น่าน่าจะอยู่น่าจะอยู่กระทรวงวัฒนธรรมนะเนี่ย
แต่ ใช่แต่รู้สึกชีวิตจริงไม่ใช่แบบนี้นะพี่นันชีวิตจริงไม่ได้เป็นแบบอย่างนี้นะ
เขาชวนไปอยู่เนี่ย ชีวิตจริงเป็นอย่างที่พูดเหมือนอย่างที่พูด
เออ มันมันเหมือน จริงเหรอ
ศีลดูแบบ
จริง
ศีลธรรมจ๋าจริงๆนะไม่น่าใช่นะพี่วิก
ต่อมศีลธรรมยังเต็มล้น
ล้น
อ๋อ
อยู่
ล้นล้นล้น
เหรอ
อืม
ที่ล้นนี่คือล้นไปไหนคะ
ไม่รู้ต่อมอะไรแต่ว่ามันมันยังเต็มอยู่
อ๋อยังเต็มอยู่แล้วไงพี่บิ๊กมองว่าการที่มี
อืม
love scene แล้วมันไม่สมควรหรือว่าต้องอะไรต้องแค่แบบเอาแก้มชนกันหรือว่าต้องแค่จับมือเป็นอันรู้กันว่าเออมีมีอะไรกันแล้วฉากละครแล้วจะสมบูรณ์
ไม่ใช่ก็อาสมมติว่ามันมันไม่ไม่ควรเห็นโจ๋งครึ่มไงใช่ไหมเหมือนกับว่าโอ้ฝนตกเสื้อเปียกนะมันดูยิ่งกว่าโอ้โหมัน
เอางี้เอางี้ดีกว่า
มันไม่เหลือให้จินตนาการแล้วอ่ะ
เอางี้ดีกว่าคุณวิกเตอร์เขาก็เป็นคนดูแลเทศกาลเวิลด์ฟิล์มนะเขาเห็นเห็นหนังเห็นละครมาเยอะ
มาเยอะ
คุณคิดว่าที่พอเหมาะพอดีกับประเทศไทยเนี่ยกับบ้านเราควรจะเป็นแค่ไหน
มันไม่ใช่พอเหมาะพอดีต่อประเทศไทยอะไรเพราะว่าละครเนี่ยมันเป็นละคร prime time ใช่ไหมเด็กเด็กมันดูกันเยอะ
เด็กไม่ดูพี่เด็กสองทุ่มเด็กก็นอนแล้วเด็กไทยนอนง่ายนอนเร็ว
มีใครบอกคุณ
แต่ลูกพี่นอนดึกนะ
นะเห็นไหมเห็นไหมลูกลูก
อ้าว
แต่แต่อยู่
ลูกคุณอายุ
พี่นันต้อง
กับพี่แต่อยู่
เท่าไหร่
ให้ลูกพี่นอนหัวค่ำหน่อยให้ดูการ์ตูนไปช่วงหัวค่ำอะไรเงี้ยสอง
กับพี่
การ์ตูนหัวค่ำไม่มี
ทุ่มสอง
ไม่มี
คุณนะดูช่องไหนฮะไปเอาการ์ตูนวันหัวค่ำไปดูตรงไหน
สองทุ่มครึ่งนะคน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเช็คสีข้างอีกที
สามทุ่มสาม
ฟรีทีวีนะมีการ์ตูนตอนตอนสองทุ่มด้วยเหรอ
สามทุ่มอ่ะควรจะนอนไปได้แล้วเขาก็จะมีแล้วเด็กต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยควรจะอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง
เด็กน่ะ เด็กเดี๋ยวนี้มันไม่อยู่ในความดูแลไงคุณ
อืม
อ้าวมันไปดูมันไม่เล่นอินเทอร์เน็ตแล้วพี่เดี๋ยวนี้ไม่ดูละครไทยหรอกเด็กอะเล่นอินเทอร์เน็ตหลานแปลอายุแปดขวบนี่มีมีโน้ตบุ๊กแล้วพี่ขอโทษ
อ่ะอย่างนี้ แล้ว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 หลานแป๋วดูไอ้นี่ป่ะพวกโมโมโปลามกลามกดูไหม
ไม่ดูให้มันเล่นอินเทอร์เน็ตไป
อ่ะแล้วคุณรู้ได้ไงคุณเช็คได้ไง
มันแวบดูได้ไงเออ